สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ ยังไม่หมดกับเทคโนโลยีในรถของเรานะครับในคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมารู้จักกับการใช้งานของสาวก Android ดีกว่าระบบ Android นะครับสามารถใช้งานหรือว่าสามารถเชื่อมข้อมูลอะไรบ้างกับวิทยุรถใน Isuzu ของเราในตัว Isuzu ของเราเนี่ยนะครับสามารถเชื่อมต่อระบบของ Android ด้วยกันได้ 2 ลักษณะใหญ่ๆ คือ Android Auto นะครับแล้วก็ Mirror Link Mode นะครับ2ตัวนี้มันใช้งานต่างคุณสมบัติกันต่างที่ต่างเวลากันครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับจะพามาแนะนำให้รู้จักครับว่า2โหมดนี้เนี่ยจริงๆแล้วใช้งานในตอนไหนบ้างที่เหมาะสมกับเขาครับไปครับตามมา ครับเรามาเริ่มจากการเชื่อมต่อของระบบ Android กันก่อนนะครับก็อย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าใน Android เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ 2 ระบบ นะครับที่สามารถเชื่อมต่อกับวิทยุของ Isuzu ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น 7 นิ้วหรือ 9 นิ้วเล่ากว้างๆครับว่าคุณสมบัติการต่อที่ผมกำลังจะทำแบบนี้มันเหมาะกับรถที่เป็นสภาพจอ 7 นิ้วแล้วกันเพราะว่าจอ 7 นิ้วเนี่ยเขาจะไม่มี Navigator หลักๆคือการเชื่อมต่อเพื่อให้ Navigator มันขึ้นมานั่นเองตอนนี้สมมุติว่ารถผมเนี่ยไม่เชื่อมต่อ Navigator นะครับไม่มีแล้ว ผมก็เลยจะทำการเชื่อมต่อแบบที่ 1 ก่อนนั่นคือการเชื่อมต่อแบบ Android Auto นะครับง่ายมากเลย มีคุณสมบัติกว้างๆก็คือเน้นนะครับมันจะมีภาพอย่างนี้ก่อนผมเล่าก่อนว่า Android เนี่ยปัจจุบันมันมีการอัปเดตด้วยกันหลายเกรดนะครับกลุ่มแรกก่อนกลุ่มที่ไม่ถึง Android 10 ถ้าไม่ถึง Android 10 คุณต้องไปทำการดาวน์โหลด Android Auto เป็น .apk แล้วเข้าไปติดตั้งเองนะครับอันนี้จะยากหน่อยนะครับแบบนี้แล้วไม่ค่อยเสถียร2ครับก็คือ Android ที่เป็น Android 10 ขึ้นไปแล้วนะครับในมือผมเนี่ยจะเป็น Samsung นะครับ อันนี้อัปเดตเป็น Android 11 แล้วด้วยนะครับค่อนข้างจะสูงเลยนะครับเพราะนั้น คุณสมบัติต่างๆอาจจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ Android เครื่องนั้นๆด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับก็ กดที่ตัว Home นะครับรูปบ้านนี่เลยมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับว่ามี bluetooth Audio มีวิทยุมีแผ่นดิสก์ USB อะไรต่างๆแล้วแต่นะครับแบบนี้เลยสิ่งถัดมาครับสายเชื่อมต่อแนะนำนะครับควรจะเป็นสายแท้ของเขาหรือว่าสายที่ติดมากล่องหรือว่าสายที่มีคุณภาพสูงๆแล้วกันนะครับวิธีการนะครับมาดูกันนะครับก็เสียบสายเข้าไปเลยตรงช่องนี้นะครับจะมีช่องข้างล่างอยู่ช่องเดียวเลยรอเลยครับเนี่ยนี่ขึ้นเลยครับ มันจะมีคำเตือนเลยครับว่าการมองภาพขณะขับรถเนี่ยอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้เกี่ยวกับกฎหมายนะครับทั้งหมดเลยนะ ฉันยินยอมไปเลยนะครับ หลังจากนั้นครับจะเป็นไอคอนตัว Android Auto สามเหลี่ยมสีฟ้า ขึ้นมาแว็บเดียวนะครับแล้วโดดเข้าไปเลยนี่มาแล้ว มันจะโดดดีดมาเป็นหน้าของตัว Navigator ให้เราทันทีแปลว่าถ้าเป็นวิทยุรุ่นที่เราไม่มี Navigator หรือว่า7นิ้วนะครับจะไม่มีหน้านี้เลยนะครับเราก็สามารถใช้งานได้แล้ววิธีกลับนะครับกลับมาอย่างนี้ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเจอเมนูอย่างนี้ครับในเมนูนี้สามารถเข้าไปปรับตั้งได้ด้วยว่าจะให้มีอะไรเพิ่มเติมมานะครับอย่างในตัวนี้นะครับผมก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับคือเราเล่นก็คือเล่นแยกกันไปเลยนะครับไม่สามารถยุ่งอะไรกันได้เพราะฉะนั้นพอผมเชื่อมต่อแบบ Android Auto แบบนี้เสร็จปุ๊บโทรศัพท์ครับวางไว้เลยนะครับแล้วเราก็มาควบคุมที่ตรงนี้แทน นะครับเนี่ยมีแผนที่นะครับ Spotify ครับ YouTube Music นะครับอยู่นี่ YouTube แบบภาพไม่ได้นะครับเขาไม่ยอมก็จะมีต่างๆเนี่ยมีสภาพอากาศมีปฏิทินมีข่าวสารโทรศัพท์อันนี้มีแน่นอนครับมาตรฐาน นะครับเช่นผมต้องการดูแผนที่แยกกันนะครับแผนที่ของเครื่องยนต์ของเครื่องตัวนี้เนี่ยในตัวนี้เป็นเครื่องหน้าจอ9นิ้วจะมี Navigator ด้วยแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ยุ่งเลยผมใช้ ในตัวของ Android Auto นะครับก็สามารถค้นหาได้นะครับค้นหาตรงนี้ก็สามารถสั่งการได้นะครับเช่น เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผมสั่งเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเลย
กำลังแสดงผลสำหรับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เห็นไหมครับเขาก็จะขึ้นเซ็นทรัลปิ่นเกล้าให้ผมเลยผมโอเคผมก็ กดเข้าไปให้เขานำทางไปเลยนะครับทีนี้เขาก็จะนำทางไปแล้วครับว่า
เหนือ
ไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
สาย 4 ถนนหมายเลข 32
มันก็จะเป็นเมนูเดียวกับที่เราที่ใช้ในมือถือเราเลยครับที่เราใช้ Google นั่นเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เสถียรตรงแน่นอนครับผมปิดนะครับต้องการออกมาครับ เอา Spotify เอา Spotify นี่เพลงล่าสุดที่ผมเล่นเลยผมเล่นเลยนี่ มาแล้วนี่ ครับมาแล้วทีนี้เงื่อนไขครับถ้าเกิดว่ากรณีตอนนี้ผมเข้าเบรกมืออยู่ นะครับผมเอาเบรกมือลงนะครับ กดปุ๊บ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับแปลว่า Android Auto เนี่ยจะอนุญาตคุณจะขับรถเอาเบรกมือลงอะไรไม่ลงไม่สนใจครับคือใช้งานได้ปกติเลยเนี่ยดูแผนที่ก็ดูได้ในระหว่างที่คุณฟัง Spotify เห็นไหมครับเล่นอยู่เพลงเล่นอยู่นะครับเพิ่มเปลี่ยนเพลงต่อไปก็เล่นได้ นะครับสามารถเราจะนำทางไปไหนก็ได้อยู่ที่เราเลยแล้วแต่เราเนี่ยนะครับมันปรับได้หมดเลย นะครับอันนี้คือฟังก์ชันข้อดีของตัวของAndroid Auto นะครับขออนุญาตดับเสียงก่อนนะครับ หรือนะครับหรือฟังก์ชันโทรศัพท์เขาก็ยังอยู่เราจะโทรผ่านจากเครื่องก็ได้โทรผ่านจากตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะขึ้นครับว่ารายชื่อติดต่อของเราเป็นอะไรบ้างหรือว่าล่าสุดที่เราโทรหาใครมันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน นะครับมีเพิ่มเติมด้วยนะครับว่ากดหมายเลขเราอยากจะกดหมายเลขจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน โดยรวมนะครับ หน้าจอนี้ผมไม่ confirm นะครับจะต้องเหมือนกันสามารถปรับตั้งได้แล้วขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของโทรศัพท์ Android เครื่องนั้นๆด้วยจะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนฝั่ง iOS ฝั่ง Apple นี่เขาจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแต่ Android นี่ Android 10 ก็จะอีกแบบหนึ่ง Android 11 ก็จะอีกแบบหนึ่งหรือว่า Android ที่ต่ำกว่า 10 ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับคนละแบบกันครับในส่วนของตัว Android Auto นะครับเขาสามารถเพิ่มแอป หรือว่าลดแอปจากตรงส่วนนี้ที่เราไม่ได้ใช้ได้ด้วยนะครับผมทำให้ดูเนี่ยอย่างในของตัวคุณสมบัติของตัว Samsung นี้แล้วกันนะครับเอาง่ายๆเลยก็ มาปุ๊บที่ตั้งค่าครับพอตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับเลื่อนขึ้นนะครับไปถึงฟังก์ชันสุดท้ายครับ เข้าถึงหน้าจอโทรศัพท์ หลังจากนั้นครับหน้าจอเราจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับพอหน้าจอเด้งขึ้นมาปุ๊บเราเข้าไปที่ทั่วไปครับเห็นไหมครับจะมีคำว่าทั่วไปปรับแต่งนี่ครับเราอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรเราก็ออกเช่นผมไม่เอาข้อความผมเอาออกไม่เอาปฏิทินผมเอาออกไม่เอาสภาพอากาศเอาออกส่วนโทรศัพท์นะครับแล้วก็พวกแผนที่ อันเนี้ยเขาจะ กำหนดไว้ตายตัว อันนี้เราไม่สามารถไปปรับแต่งเขาได้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมเอาออกไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ วิธีการครับก็คือจะให้มันหายไงก็คือ reset ใหม่คือผมนึกออกแล้วตอนนี้ แต่ว่าไอคอน Android Auto กลับมาแล้วเห็นไหมครับ แต่ว่ายังกดงานใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลยไม่เชื่อมต่อผมเชื่อมต่อครับ ดูซิว่าไอคอนหายไปไหมที่ผมเอาออกเมื่อสักครู่มาปุ๊บ ไวครับข้อดีคือถ้าสายดีๆเนี่ยนะครับ มันจะอัปเดตไวมากมาแล้วนะครับ แล้วจะขึ้นเพลงที่เราเล่นค้างไว้ด้วยนะครับปึ๊บเข้าไปดูซิ เห็นไหมครับ เมนูที่ผมเลือกไว้เมื่อกี้เอาออกประมาณ 3-4 เมนูออกหมดแล้วครับ หายหมดเลยนี่ครับวิธีการเอาออกเอาใส่ก็เหมือนกันครับเนี่ยเราต้องการเพิ่มเข้าไปเพิ่มข้อความเพิ่มปฏิทิน เพิ่มอะไรก็อัปเดตเข้าไปในนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชักออกเสียบเหมือนเดิมครับแค่นี้เองครับ ถัดมาครับมาดูอันที่2ครับ อันนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าเป็นฟังก์ชันอะไรให้กดตรงนี้ครับ มันก็จะมีขึ้นมาครับโทรศัพท์ Android Auto เมื่อกี้เราขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ Mirror Link นะครับ แล้วก็ Miracast Miracast ที่ใช้กับตัว iPhone นะครับอ้าวมาดูครับ Mirroring นะครับ Mirroring ตัวนี้หรือว่า Mirroring Mode ตัวนี้แล้วแต่จะเรียกนะครับ คือตัวสะท้อนหน้าจอนั่นเองนะครับ วิธีการครับ อันนี้ข้อดีคือไม่ต้องเสียบสายแบบนี้ไม่ต้องเสียบสายนะครับ ก็วิธีการก็ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับเราเลือกที่ Wi-Fi ครับ มันก็จะมีปิดกับ Miracast ให้เราเลือกที่ Miracast ครับ กดค้างเข้าไป มันก็จะถามหาเลยนะครับกำลังรอครับ โทรศัพท์แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเครื่องที่มือผมนี่เป็น Samsung ผมก็ไปเลื่อนหาเลยครับ จะขึ้นคำว่า Smart View ผมก็กดเลยครับ Smart View Smart View กดปุ๊บเนี่ย มันก็ขึ้นคำว่า Car Audio คือชื่อเดียวกันกับโทรศัพท์นะครับ ผมก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ เริ่มต้นตอนนี้ มาแล้วครับ ขึ้นเลยครับ Galaxy S10 ครับ ตกลง เชื่อมต่อครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับ ตอนนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับเขากำลังเชื่อมต่อกัน นะครับ เนี่ยครับ มันจะเด้งหาเลยนะครับ ในตัวของ Samsung S10 ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า Smart View นะครับ Smart View นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเป็น Smart View นะครับ มันจะมีด้วยกันหลายชื่อมากนะครับมันเช่นสะท้อนหน้าจอ Smart View หรือว่าแล้วแต่ยี่ห้อ บางยี่ห้อก็ใช้อีกชื่อหนึ่งบางยี่ห้อใช้อีกยี่ห้อหนึ่งไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้ข้อดีของนี้คืออะไร นะครับ ในบางรุ่นที่ผมลองต่อนะครับ ถ้าเป็นของที่ผมลองเมื่อเช้านะครับตัวของ อีกยี่ห้อหนึ่งอีกค่ายหนึ่งนะครับ ผมใช้ว่า Android 10 แล้วกัน Android 10 จะไม่สามารถบังคับที่หน้าจอ วิทยุได้นะครับ ไม่สามารถปรับเขาได้เลยนะครับ ไม่เหมือนกับตัวของ Android 11 นะครับ Android 11 เนี่ยสามารถบังคับได้ทั้งหน้าจอตรงนี้ นะครับ หน้าจอตรงนี้เหมือนกันเลย นะครับตอนนี้คืออะไรบ้างผมต้องการจะดู YouTube ครับ ผมเปิด YouTube ครับผมเลือกสักเรื่องนะครับ ผมเลือกนี่ แหมเข้ากับเราจริงๆเลย ผมเล่นแล้วครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเล่นนะครับเขาก็จะมีการบรรยาย 1 2 3 4ตอนนี้เสียงมาแล้ว ทีนี้ผมต้องการให้แสดงให้มันใหญ่ขึ้น นะครับ ผมหมุน นะครับเนี่ย ผมหมุนหน้าจอนะครับตอนนี้หน้าจอก็จะสามารถใช้งานได้แล้วแปลว่าผมสามารถดู YouTube ได้เลย นะครับแต่ครับ ผมไม่สามารถปิดหน้าจอได้นะถ้าผมปิดหน้าจอโทรศัพท์เมื่อไหร่ปุ๊บ นะครับทุกอย่างหมดครับจบ เปิดไม่ได้เลย นะครับตอนนี้เปิดไม่ได้แล้วนะครับใช้งานไม่ได้ผมมาเปิดต่อนะครับผมเปิดต่อนะเมื่อกี้ที่ผมบอกถ้าผมกดปิดจากมือถือปุ๊บหน้าจอดับด้วยอีกอันครับตอนนี้ผมเปิดก็คือผมเข้าฟังก์ชันของ เบรกมืออยู่ผมจะทำการเบรกมือลงนะครับผมปลดเบรกมือปุ๊บ จบครับ เสียงเนี่ยมาเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ เสียงคงมาเหมือนเดิม อธิบายเหมือนเดิมครับว่าเมื่อกี้ข้อดีของเบียร์คืออะไรเนี่ยไม่รู้แหละนะครับเต็มไปหมดเลยเนี่ยเขาใจเลือกวิดีโอนะผม นะครับถ้าผมเอาเบรกมือลงเมื่อไหร่ภาพถูกตัดทันทีนะครับโหมดนี้ครับคุณไปต่อไงก็ไม่ติดครับเพราะว่าเขาบังคับไว้ แปลว่าโหมดนี้เนี่ยข้อดีเขาคือเราต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเหมาะกับเวลาที่เราเนี่ยไปจอดรถนานๆต้องการจะดู YouTube ดูหนังหรือว่าถ้าใครมี Netflix นะครับมี Netflix อยู่ในมือถือคุณสามารถโยน Netflix เนี่ยจากภาพนี้สะท้อนถึงกันได้เลยนะครับแปลว่าคุณสามารถดูหนังสบายๆเปิดเพลงดังๆดูหนังสบายๆอย่างนี้ได้เลยไปจอดรถรอ เหมาะครับอย่างนี้เคลื่อนรถเมื่อไหร่หมดสิทธิ์ครับดูไม่ได้ภาพถูกตัดทันทีอันนี้คือคุณสมบัติของตัว Mirror Link แต่ถ้าเป็น Android Auto ครับคุณสามารถขับไปดูแผนที่ไปขับไปดูแผนที่ไปได้เหมือนกันหมด ไม่เห็นภาพใช่ไหมครับอ่ะย้อนกลับมาใหม่ครับตอนนี้อยู่ในลักษณะของตัว Mirror Link นะครับอ่ะผมเปิด นำทางนะครับดูนะครับ ผมพลิกกลับครับ นี่ตอนนี้ผมพร้อมจะนำทางถูกไหมครับ อ่ะผมวางไว้ นะครับผมไม่ได้ต่อสายนะผมไม่ได้ใช้ตัว Android Auto ผมเหมือนเดิมครับผมต้องเอาเบรกมือลงเพื่อทำการออกรถเห็นไหมครับพอผมเอาเบรกมือลงภาพหายทันที ต่อให้เขาสามารถขยายภาพออกไปจากมือถือเราได้แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเคลื่อนรถยังไงก็ใช้งานไม่ได้ครับอันนี้คือโหมดของฟังก์ชัน Mirror Link Mode นะครับเพราะนั้นเราต้องแยกคุณสมบัติเขาให้ดีครับว่าคุณจะต่อแบบไหนจะต่อแบบขณะรถวิ่งหรือว่าต่อแบบขณะที่เราจอดอยู่กับที่ ครับสรุปอีกทีนะครับในส่วนของ Android นะครับก็จะมีฟังก์ชันด้วยกัน 2 แบบนะครับนั่นคือ Android Auto แล้วก็ Mirror Link Mode นะครับ Android Auto เหมาะกับการที่เราจะใช้เวลาที่เรารถวิ่งนะครับหรือในโหมดที่เราใช้โทรศัพท์หรือในโหมดที่เราใช้ของนำทางแผนที่ต่างๆอันนี้คือตัวของ Android Auto ถ้า Mirror Link Mode ครับเหมาะสำหรับฟังก์ชันที่เราต้องการจะใช้ ดูพวกสื่อต่างๆหรือว่าดูหนังฟังเพลงจอดรถอยู่กับที่เช่นรอเพื่อนรอแฟนรอลูกอะไรเงี้ยโหมดนี้เหมาะครับเลือกให้ดีครับแล้วคุณจะใช้รถอย่างสนุกสนานนะครับช่องทางการติดต่อตรงนี้เลย นะครับมีหลากหลายช่องทางนะครับมีอะไรสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากคลิปดีๆไว้ด้วยนะครับ อีซูซุอึ้งก้นไต่ครับความมั่นใจที่ต้องบอกต่อขอบคุณครับ